ตกปลาหน้าดินกันดีกว่าครับน้องๆวันนี้กลัวน้องๆคิดถึงนะ ไปตกเหยื่อปลอมมาหลายวันนะครับ วันนี้มาตกหน้าดินให้น้องดูดีกว่า ไป
นี่คันน้ำแข็งคันสไลด์นะ ราคาไม่ถึง100 บาทนะ ไปปั้นเหยื่อ ไปครับ โยนใกล้ๆนะไม่ต้องไปไกล นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ดึงคันเอาหลุดโอ้ยยังอยู่ยังอยู่มา โอ้โหเฮ้ยเอาผิดคิวอีกแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ยน้องๆปลากดเฉยเอ้า อะไรกันครับเนี่ยปลากดครับตัวบักใหญ่ดูดิเกือบเท่าฝ่ามือโอ้โห มาได้ไงวะเนี่ยคนจะหมานครับตกปลาอะไรก็หมานเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหแกงอร่อยแน่นอนไปตามต่อเผื่อมีอีก วางไว้ที่เดิม เฮ้ยสั่นสั่นสั่น เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่ของแท้ เอาแต้มที่สองครับอะไรครับเนี่ย โอ้โห มันไม่ได้มาตัวเดียวนะเฮ้ยมันมาเป็นคู่ครับผม โอ้โหหมานจัด สองแต้มปลากดมาไงครับไปตามต่ออย่าบอกนะไม้นี้จะเดินปลากดอีกนะมันจะหมานเกิน เรียบร้อย เฮ้ยสั่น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 ครับน้องๆสั่นสั่นนิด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 ไปสิ ไปสิ เฮ้ยช่อนมันเอาลูกปลาไปเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหไอช่อนมันเอาลูกปลาไปแล้วโอ้โหจิบด้วยตัวบักใหญ่แต่อะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้พีคจัด มาขึ้นมาขึ้นมา ตึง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 โอ้โห เพียนเพียนไม่ใช่ไม่ใช่กระพงกระพงจระเม็ดจระเม็ดเฮ้ย นี่ครับโอ้ยตัวบักใหญ่ ตะเพียนครับเรียบร้อยครับแต้มที่สามตะเพียนนะครับตัวเกือบเท่าฝ่ามือสุดจัดนะเฮียมาดูเพื่อนมัน อ่ะอยู่ด้วยกันไปเลยสามแต้มครับวันนี้ไปตามต่อกำลังหมานเลย มาตามต่อตามต่อ เฮ้ยกระตุกแรงจัด สัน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 ปลาอะไรนี่เอายังเอายัง เอายังครับไปแล้วไปแล้วไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกี่ยวอะไรมาเนี่ยอยู่ไหมโอ้ยตึงตึงแรงดีจัดโอ้โห ตะเพียนครับตะเพียน มาอีกเลยครับโอ้โห ตัวบักใหญ่หมานเกินวันนี้ดูสิโอ้โห จัดไปครับสี่แต้มโอ้โห ไปกันต่อ ใกล้ๆใกล้ๆ เฮ้ยเอาไปแล้วไปแล้ว ตึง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  เอาปลากดโอ้โห มาอีกแล้วครับแต้มที่3สำหรับปลากดหมานจัดเฮ้ยมันเหยื่ออะไรวันนี้ มันไม่ใช่เหยื่อตกปลากดนะ โอ้โหหมานเกินพอได้แกงแล้ววันนี้ นี่ ไปกันต่อครับถ้าจะหมานขนาดนี้ โอ้โหเฮ้ยไม้นี้เงียบจัดนี่เฮีย สรุปแต้มทั้งหมดนะ5แต้ม ปลากด3ตะเพียน2นะโอ้ยหมานจัดหวานเจี๊ยบนะครับ